บีบเบิ่งหยัง ฮะ พ่อใหญ่เบิ่ม
โอ้ กำไร 500 หนึ่ง
บีบเบิ่งหยัง
บีบเบิ่ง
เห็นแต่
ว่ามันแกนบ่ มัน
<laughs>
เป็นแนวเดียว
พอมีหม่องตีบ่แม่นบ่
ครับ
<laughs> เท่าไหร่ล่ะนี่ ปล่อยแล้วบ่
ยัง
ยังครับ 7,500
เออ เอา คุยกัน คุยกัน 7,500 เพิ่นเอา 8,000 ครับ ต้นทุนเพิ่น 7,500 ครับ ผู้น้อย
บ่ ขาย 200 นะ
ยังพอเลี้ยงอยู่พี่น้อง ยังพอเอาเข้าไปเลี้ยงอยู่เด้ ผู้น้อยนี่ครับ จักหน่อยให้มันเหลี่ยมๆ เอ้า ญาติเสือกกันแล้ว
โอ้ย 8,000 มันเบิด
หมดหรอก
ตายมันร้อยกันนี่เด้อ
ไม่ลูก
ไปเฮ็ดหมื่น
ลุก ลุก
ปวด
เร็ว เร็ว เร็ว
7,500 สิเอา 8,000
เขาสิเหยียบ ลุก
8,000 มันจะแพง 8,000 หนึ่ง บ่พอหมื่น ตัวนี้ไป
มาบอกเขาตามตัวนี้
เออ ตัวนี้ 5,500 ครับ เพิ่นสิเอา 5,500 เพิ่นสี่
เขาจะเอา 5,000 นี่ ตัวนี้นะ เอาใส่คู่กันบ่
5,000 ตัวนี้ 7,500 ครับ ต้นทุนครับ ต้นทุนพี่น้อง อันนี้
คู่นะ 5,000 กับ 8,000 กับ 13
เออ 13,000 เท่าไหร่ล่ะตัวพ่อพันธุ์
ใช่ก่อนครับ
เปิด จังหวะ
23 ครับ
เปิด 23,000
แม่น
สูงสิประมาณ 140
เออ รอดีอยู่ งามดี
คิดว่าปีจักเดือน พ่อพันธุ์ตัวนี้
ว่าประมาณอยู่ปีกว่าๆ นี่ล่ะ ปี 7 เดือน 8 โอ้ ปี
ปี
7 เดือน 8 เดือนนะ
ปี 7 เดือน 8 เดือนครับ มันฮอด 2 ปี สูงดีอยู่พี่น้อง
ปี 7 เดือน 8 เดือน
23,000 ครับผม
2 ปีนี่มันสิ
แม่น แม่น แม่น
เฮ็ดเขา
ถามว่า 2 ปีมันสิคิว
เฮ็ดเขา
โอ้ ของ
23,000
23 เออ 23 อยู่
คักบ่พ่อพันธุ์ สายพ่อพันธุ์ ครับ
มาชอบเจ้าของครับ
ครับ เอาไปเลี้ยงจักหน่อย
งามครับงามอยู่
ครับ โครงสร้างดี
เนื้อหนังมาหั่น
หนังก็หนาดีอยู่นะ
โครงสร้างดี องศาดี แข้งขา 23,000
แม่นเพิ่นด่าเขา
ตัวนี้เท่าไหร่หั่นล่ะ ไอ้แม่นาง
14 ครับ แม่นั่น
แม่นั่น
13
13,000 แม่นๆ สูงก็สิประมาณ 120 อันนี้ประมาณ 125 เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ 15,000 ครับ
15,000 เนาะ เอา สายงัวงามพี่น้อง สองตัว แล้วก็พ่อพันธุ์น่ะ 23,000
คนเรียบร้อยอันนี้
อ่ะ ฝากเบอร์โทรไว้เนี่ยละ
093 ครับ
093
174 ครับ
174
3346
3346
ห้อยกุ้งสว่างแดนดิน
ทีมงานห้อยกุ้งห้อยต้อยครับพี่น้อง อ่ะ ขอบใจหลายละ ครับผม อ่ะ ครับ ฝากงัวงามครับ สองแม่ครับ พ่อพันธุ์น้อยตัวหนึ่งครับพี่น้อง เอาเบิ่งโคม <laughs> โคมของแท้ครับพี่น้อง ผู้น้อยตัวนี้ โอ้ย เจ้าของคอกเพิ่นก็ปล่อยคัก มีแต่บักเห็บพร้อม หมัดบ่มีบ่
ของแถม
ฮะ หมัดบ่มีบ่เนี่ย โอ้ ละคอกนี่เข้าไปนะ จนกำก็คือกูเด้อ เห็บก็ได้ อันหมัดก็ได้ แม่ลูก แม่ลูก ลูกตัวผู้ครับพี่น้อง แม่ชาโลเล่ ลูกเป็นเลมันครับ ลูกผสม ลูกตัวผู้ แม่สูง 140 กว่า เท่าใดห้อยใช่ 32 32,000
ได้เนื้อได้
ครับ แม่เอาไปขุน ลูกก็ขุนได้ เนื้อก็ได้ครับ นี่พี่น้อง ลูกนี่สูง 130 เลยล่ะพี่น้องนี่ตัวนี้ ครับ สามเท่าไรก็
32,000
ต่อรองได้
ครับ
มีคมเดียวบ่มื้อนี้
สองโคมขายไปละโคมหนึ่ง
ขายให้อันนายฮ้อยนำกันหรือไทบ้าน
ห้อยวิน
ห้อยวิน
เศร้าเอ็ด
ครับ
แม่ลูก
พ่อพันธุ์ทั้งหลังบ่แม่นเนาะ ครับ เอาเบอร์โทรไปนะครับผม
090
090
3571
3571
962
962
ปวดขาเลยนั่ง
ยืนดนบ่ได้
ย่างเลาะปวดขา
ครับ ผมก็คือกันนั่นล่ะ <laughs> หาหม่องนั่งอยู่จักหน่อยนี่ เอาขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ ห้อยชัย ครับผม อ่ะ เบิ่งงัวผู้กันนะพี่น้อง สายพ่อพันธุ์ เท่าไหร่ครับห้อย สองตัวเลยบ่
สองตัว
ตัวแดงอยู่กกม่วงนี่ เท่าไหร่ครับตัวนี้
28,500
28,500 พ่อพันธุ์เนาะครับเนาะ หรือว่าขุนก็ได้ครับพี่น้อง บ่มีข้อสิงครับ ความสูงสิ 140 กว่าครับ ว่าก็สิประมาณ 2 ปีละพี่น้องตัวนี้ หางอยากสั้นจักหน่อย แต่ว่าสีกับโครงสร้างถือว่าใช้ได้ครับ งัวมันยังบ่ทันใหญ่ปานใด ยังบ่เต็มปานใดครับตัวนี้พี่น้อง ไข่เสมออยู่ อ๋อ ตัว
31,000
31,000 ครับ ใหญ่ขึ้นจักหน่อยครับ สูงสิประมาณ 150 ครับ บวกลบครับพี่น้อง คุ้มงัวไทยพอได้อยู่ครับ ใส่นี่ครับ อ่ะ เบิ่งท้ายครับพี่น้อง งัวมันจะตกน้ำเลี้ยงครับพี่น้อง 30,000 เท่าใดครับ ตัวใหญ่
31,500
31,500 ตัวน้อย
28,500
28,500 เอาเบอร์โทรไว้นะห้อย
เบอร์โทร 087
087
06
06
10
10
917
917
ห้อยทอง
ห้อยทองแล้วครับเนาะ เอาขอบคุณหลายๆ ครับห้อย ครับ ครับ คมนี่เท่าใดเหรอพ่อใหญ่เบิ่ม
1,500ครับ 11,500
งัวไทยครับพี่น้อง 11,500ก็ยังขายยาก
ครับ
ยังบ่มีโอ้ยมีอยู่ผู้มาให้อันมีแต่ให้ขาด
ให้ขาด ให้10,200 300ไป
เออให้หมื่น <laughs> หมื่นกับหลอดหมื่น <laughs> อุ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ใดว่างัวขึ้นมาเบิ่งเอาเด้องัว หมื่น สัวสิสมออกมาได้สัวสิใหญ่ปานนี้ครับพี่น้อง <laughs> แม่นี่สูง127 28พุ่นล่ะมองเอาบ่ครับ 11,500
11,500ครับ
มองเอา
แม่นครับ
ครับเอ้า ได้ส่งได้หยังก็จังคุยกันเบิ่งครับพี่น้อง
คุยกัน
เบอร์โทรไปนะครับ
089
089
008
008
5187
5187
ครับ
ผู้ใหญ่เบิ่มสว่างแดนดินครับผมขอบคุณหลายๆครับผู้ใหญ่เบิ่มครับ ครับ ลูกใหญ่เติบแล้วพี่น้อง แม่
ของฝากของถึกของถึก
แม่งัวไทยครับพี่น้องหมื่นน้อยๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งราคางัวโลดพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฮ้องหาแม่มั้ง เท่าไดละห้อยอันคมนี่
ซื้อเพิ่น 4,500ครับ
14,500
14,500 ลูกกับแม่
มีกำไรปล่อย
ปล่อย
ให้กันได้กำไร
ครับ
เป็นตาเลี้ยงคักชุดนี้ก็ได้พี่น้องเหลื่อมมองๆถึกแดด แม่ลูกลูกตัวแม่ย่างคักครับพี่น้อง
แม่สีแดง
ครับแดงดี เครื่องดำสูง135ประมาณนี้แหละตัวแม่นี่พี่น้อง130บวกจังหน่อยครับ
งวดลูกแรก
ลูกแรกลูกตัวเมียย่างคัก 14,500มีเบอร์โทรป่ะพ่อห้อย
มีครับ
ฝากไว้นะครับ
065
065
553
553
5572
5572
ครับ
ห้อย
โทน
ห้อยโทนนะครับเนาะ
ครับคำตะกร้า
คำตะกร้าเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ฝากงัวเลี้ยงจำๆครับพี่น้องเป็นตะเลี้ยงครับพี่น้องผมเดียวมาผมอ่อนครับเป็นงัวเลี้ยงใสๆนี่ลูกกินนมครับต้องน้ำเลี้ยงจักหน่อย เอาไปเลี้ยงใส่ยาใส่หยังฉีดยาให้ครับพี่น้อง 3,000ครับห้อยอยากมาแยกเอาลูกตัวผู้ไปใส่สงกรานต์นะท่านว่าช่วงนี้พี่น้อง ปล่อยห้อยเพิ่นบ่อยากปล่อยมันเหลือมันหนักแม่นว่าซั่นเพิ่นว่า
ลูกมันนี่สั่น
ลูกเพิ่นประกัน 3,000
ลูกมันประกัน 3,000เลย แม่ลูกเท่าไหร่
แม่ลูกเพิ่นเสียว 16
16,000พี่น้อง แม่13ลูก3ครับพี่น้อง
อืม
ครับ
ลูก3,000
ถ้าสายเลี้ยงนี่จะแม่นเป็นตะเลี้ยงครับพี่น้องถ้าสายเลี้ยง ราคา13,000นี่พี่น้อง สูง140พุ่นละพี่น้องนี่ หมอน้ำ ให้ถามเนี่ยเขาเป็นข่าวโด่งดังในโซเชียลเขาว่าอย่าให้ ห้อยไอ้ที่เขาไปเบิ่งงัวน้ำคอกน้ำหยังไปตีเบิ่งปากงัวล่ะ ไปตีเบิ่งปากงัวเขาล่ะ ไปป้ายยาป้ายหยังน่ะมันแม่นอีหลีอยู่บ่ใน
ในมุมมองผมบ่
ครับมุมมองเฮา
เอาตามหลักความเป็นจริงเนาะครับเนาะ
ครับ
เป็นไปได้ยาก บ่มียาหยังที่ไปเฮ็ดให้งัวให้ควายตายไวปานนั้นดอก
หนึ่ง คือยาอหยังที่เอามาป้ายมันสิมีฤทธิ์แบบ อิหยังปานนั้นรุนแรงปานนั้น
แม่นแม่น
เพราะว่าเอาไปป้ายนี่มันก็ต้องหน่อยเดียวแม่นบ่
แม่น
มันจังสิต่อยใส่มือใส่หยังได้
มันยากนะมันเป็น บ่รู้ว่า เขาเจ้าสร้างกระแสอิหยังบ่นะครับ
ครับ
การเช็คงัวมันก็ต้องเบิ่งฟันเนาะแขวสองแขวเต็ม
เบิ่งอายุ เบิ่งอายุเบิ่งความแก่ความหยังมัน
แต่ถ้างัวมัน ผิดกินเนี่ยมันก็บ่เลียบ่หยังดอก
ครับ
แม่นบ่ล่ะครับถ้าจะเอาเหล็กเอาหยังไปแทงมันบ่ให้มันกินหญ้ามันก็
ครับ
แค่ตีปากมันซื่อมันยังดิ้นเลยไป
<laughs>
สิไปเสียบมันได้ที่ไหนมีแต่มันสิซนเอาเนาะ
ถ้าเอาเหล็กเจ้าของก็ต้องเห็นแม่นบ่เห็นว่ามันมีเหล็กมีหยังอยู่ในมือครับ
แม่นครับ แม่นครับ
ถ้าเอายาก็สิเอายาหยังไปป้ายอะนะ
เราบ่มีไผแบบว่าที่สิไปทำลายสิ่งของซึ่งหน้าดอกแม่นบ่
ครับ คนที่บ่เคยเครียดเคยขมให้กันมาก่อนนี่สิไปเฮ็ดนี่มันเป็นไปได้ยาก
คือ เป็นไปได้ยากเปอร์เซ็นต์มันบ่มีเพราะว่าสิไปทำลายเพิ่นก็ต้องไปซึ่งหน้าไปอยู่ในคอกเพิ่นแม่นบ่ครับ
ครับ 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 คนก็ต้องถือกันรู้จักกันแน่
ครับ
ถ้าคนเครียดคนสูนให้กันอยู่แต่เก่ามันบ่ไปหากันดอกแม่นบ่
ยานิดเดียวมันบ่เฮ็ดให้ตายดอก
ครับ
แต่อัน ไปกินยาฆ่าหญ้าก็บ่หลายมันก็ยังบ่ตายเนาะแค่ภาษายานี่หยังที่สิไป
อ่า
เฮ็ดให้งวดทั้งปากเราตายมันก็เป็นเปอร์เซ็นต์
ครับไปต่อย ไปภาษาไปพี่เบิ่งแล้วก็ไปต่อยไว้ซื่อ
แม่นครับ
ว่าไปวางยา
ครับบ่ได้ฟันธงว่ามันบ่แม่นว่ายาบ่มียาที่เฮ็ดให้ตายแล้วก็ บ่แบบว่า สามารถได้แท้เหตุผลมันบ่มีที่สิไปกบว่าตีปากแล้วมันตายน่ะ
ครับ
เปอร์เซ็นต์มันบ่มีแค่นั้นเองครับคิดเบิ่งแล้ว
ครับเปอร์เซ็นต์มันน้อยวันเถาะเป็นไปได้น้อยน้อยมาก
น้อยมากครับน้อยมากแล้วเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้มันไม่มีเลย
ครับ ครับทั้งสาเหตุทั้งสารพิษทั้งอิหยังนะมันประกอบกันเนาะ
ครับผม ครับ ครับมัน
ครับ ผมก็
ว่าที่ไปเฮ็ดน่ะตัวนั้นมันอาจจะ มีปัญหาแล้วก็ได้
ครับมันมีปัญหาก่อนหั่นหรือว่าปัญหาหลังจากหั่นมันเจ็บมันป่วยหลังจากหั่นก็เป็นได้
แม่นครับเป็นนายฮ้อยมาบ่หลายปีดอกแต่ก็บ่เคยเห็นที่สิว่าสิไปตายแล้วปีปากใส่ยาซั่น
ครับ ครับอันบ่ถูกใจเขาไปต่อยปาก <laughs> งัวเขาอิหยังประมาณนี้
มันบ่มีเนาะให้เฮานี่คือเองนะครับผมมันบ่มีงัวสิไปตายง่ายปานนั้นแต่ค้อนทุบยังลุกขึ้นอยู่
ครับ ครับ <laughs> เอาอาจจะเป็นกระแสเป็นข่าว หรือว่าความเข้าใจผิดของเจ้าของงัว คิดว่า
ถ้าเช็คฟันบ่ได้มันก็ซื้อบ่ได้
แม่นแท้ครับ
เพราะว่าบางตัวมันไม่มีเขาเนาะ
ครับ
เออ เขามันบางตัวซาโลเล่สิ ลูกดำตัวสองตัวเขาก็ยาว
ครับ
มันก็ต้องเช็คอายุในการตีฟัน
ครับ เบิ่งฟัน เบิ่งแข้ว อย่างตัวนี้แข้วหยัง
แข้วแปดครับ
แข้วแปด
ลูกสามตัว
แข้วแปดนี่อายุ 4 ปีบ่
โอ้ 5 ปีกว่า
5 ปีกว่า แข้ว คือแข้วฟันแท้สี่คู่
ครับ ฟันแท้สี่คู่ แข้วแปด ภาษา
แท้
แข้วแปด
ครับ
มันก็เช็คเบิ่งเพื่อให้รู้อายุ
ครับ
จะได้บ่ตั๋วบ่ต้มกัน
เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ หมอน้ำครับผม
ขอบคุณหลายๆ
ผมก็ได้แต่เว้าครับ เดี๋ยวพี่น้องสิบ่เชื่อผม ให้กูรูใหญ่เพิ่นเว้าครับพี่น้อง มันจั่งสิชัดเจนนะ หมอน้ำกับหางน้ำเป็นผู้เชี่ยวชาญครับ เป็นนายฮ้อยพร้อม ในด้านทั้งงัวเลี้ยงงัวขุนครับ ซื้อขายพร้อม นี่แหละพี่น้อง ฟังหูไว้หูพี่น้องเอ้ย อย่าไปเชื่อในความคิดของผม ผมก็บ่เชื่อครับว่าสิเอาไปต่อยยาต่อยหยังกันแหละเฮ็ดให้งัวเป็นนั่นเป็นนี่นี่พี่น้อง กระแสครับพี่น้อง ชาโลเล่ไซส์ใหญ่ๆ ครับพี่น้อง สองตัวนี้ได้ยินว่าเพิ่นปล่อยไปแล้วครับ ปล่อยให้เวียดครับพี่น้อง 50,000 ว่าซั่นพี่น้อง สองตัวนี่ก็แสนครับ สองตัวฟันเงินแสนเลยพี่น้อง นายฮ้อยเฮามื้อนี้ นี่พี่น้อง ความสูงสิประมาณ 150 พุ้นละ ใหญ่ครับ เนื้อเป็นเนื้อครับพี่น้อง นี่ โอ้ ถ่ายคักแน่พี่น้องเอ้ย 50,000 ครับ เรียบร้อยครับ
31,500 ครับเพิ่นสิเอา
31,500
31,500 เพิ่นสิเอา
อัน
โอ้ แต่ให้เขาให้กู 31 กูยังบ่ขายอยู่
31,500
ที่ว่า 24 นี่ตีนยันลงไปพุ่นเลย
ห้อยฟ้าให้ 24 โอ้ แม่ลูกครับ เป็นตาเลี้ยงครับชุดนี้ ลูกตัวแม่
บ่ได้ใส่ถุงกูค้ำหาของกู หาแดกครับ
ห้อยเวียดบ่ให้บ่
เวียดให้ 31 ครับ
โอ้
ได้หั่นล่ะ เดี๋ยวนี้ทำท่าบ่ บ่ เขาเขียนให้แล้ว
มันจำ
ขอเขา 500 เขาบ่ให้
ครับ ขอกำไร 500 เขาก็บ่ให้ แม่สูง 130 บวกครับ 136 เพิ่นว่า
แรงขายบ่ได้
31,500 บ่แถมหมากกะแลง
บ่ครับ
ของขลัง
ของขลัง
ครับ ลูกแรกบ่ครับนี่
ลูกแรกครับ
ลูกตัวเมีย 31,500 มีเบอร์โทรบ่พ่อห้อย
มีครับ
ฝากไว้นะครับผม
061
061
280
280
7869
7869
ครับผม
พ่อ
ป๋าชวน
ป๋าชวนทั้ง
ห้อยชวนก็ได้
บ้านม่วง
บ้านดุงครับ บ้านดุง
บ้านดุง บ้านดุง อ๋อ ครับ เป็นตะเลี่ยงคักชุดนี้พี่น้อง ลูกแรกครับ ลูกแรกลูกตัวเมียพี่น้องนี่ เพิ่นสมหยังมาบ่นี่ เพิ่นสมหยังมาบ่นี่ตัวนี้
บ่รู้ครับ
เห็นมันงามกะซื้อมาโลด
งามก็ซื้อนำเขาเจ้าว่า
ครับ เอา สวัสดีครับห้อยไฟ
สวัสดีครับ
ได้หยังมาต้อนพี่ต้อนน้องสงกรานต์ครับ ชุดใหญ่ ชุดสาม
สามตัว แม่ลูก
น้อยๆ นี่ตัวแม่ ใหญ่ขึ้นมานี่ตัวผู้หรือตัวแม่เนาะนี่
แม่ทั้งสองครับ
แม่
ชุดเบิดนี่แม่เบิด
ชุดสาม สามแม่
แม่นครับ
เป็นแม่ลูกกันบ่
แม่ลูกครับ
แม่ลูก โอ้ เพิ่นให้ลูก
ครับ
เพิ่นให้ลูกที ครับ ให้ลูกปีต่อปีครับ
แม่นะ
ฮะ
ทับอีกเหรอ
แม่ก็สมแล้ว
สมแล้วครับ ได้เดือน 2 เดือนแล้ว
สมโตเนาะ
ได้เดือนกว่าแล้วครับสมโตครับ
ครับ
ได้เดือนเดือนสอง
ครับ โอ้ รุ่นตัวที่สี่ในท้องครับที่นี่พี่น้อง
ครับ
สูงก็สิประมาณ 120 กว่านี่แหละพี่น้อง
120 125 เนาะ ได้อยู่แล้วเนาะ
ครับ ประมาณนี้ 125 เท่าไหร่ครับชุดสาม
23 ครับ
23,000
23,000
อ่ะ ราคาห้องนะครับเนาะ ครับ ต่อรองเอาครับพี่น้อง ประกันตำหนิให้
ประกันตำหนิไม่มีตำหนิครับ
ครับผม
อันนี้เหลือแต่แม่กับลูกนี่ครับ ตัวนี้ขายแล้วครับ
ไอ้
สอง
ตัวนี้แม่ลูก ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับอันนี้
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้
แม่เพิ่นสูง 133 ด้วยวัด
สูง 133
ครับ วัดแล้วเรียบร้อย
ลูกแรกหรือลูกสองครับตัวนี้
ลูกสองนี่ครับ
โอ้ ลูกตัวนี้ลูกตัวแรกเพิ่นปล่อยไปแล้ว
แยกแล้ว
เท่าไหร่ก็ครับชุดนี้
ไอ้ตัวนี้แม่ลูกนี่ 18 ครับ
18,000 อ่ะ ลูกตัวผู้ครับ แม่สูงดีตัวนี้ครับ เอาแล้วก็
อันนี้ลูกแม่คือกัน
ลูกตัวเมีย
ครับ
แม่สูงเท่าไหร่ห้อยไฟตัวนี้
แม่ก็ประมาณ 123 24 เนาะ
ครับ ลูกใหญ่เติบแล้วครับตัวนี้ แต่ว่าควายมันบ่ค่อยได้นอนน้ำครับพี่น้อง มันแล้งช่วงนี้ 17,000 ราคาห้องแล้วครับเนาะ
ครับ ที่ดอนกับลูกนี่ก็ 17,500 ครับ
อันนี้ก็ 17,500
ลูกแม่นะ
ลูกแม่ อ่ะ สายเผือกครับตัวนี้
แม่เพิ่นสูง 128
แม่สูง 128 เท่าไหร่ก็ครับสายเผือก
17,500
17,500
ครับ อันนี้
อันนี้ลูกตัวผู้ ลูกกำลังกินนม แม่สูง 130 เท่าไหร่ครับคมลูกตัวผู้คมสุดท้าย
16,500 ครับ
16,500
ครับผม
อ่ะ เบอร์โทรครับผม
083
083
535
535
9892
ห้อยไผ่วานอนครับผม อ่ะ ครับผม มักคมใดกะต่อรองเบิ่งคุยกันเบิ่งเนาะ ครับผม สุดเด็ดกับพุ้นละ สามแม่ลูกพุ้นละพี่น้อง มีอาจจะลูกที่สี่ในท้อง เพิ่นว่าสมมาประมาณเดือนกว่าแล้วพี่น้อง เอาฝากไว้ครับผม กะสถานการณ์ซื้อขายมื้อนี้กะ โอ้ งัวก็ยังถืกอยู่พี่น้อง ซาผมเบิ่งอยู่นี่ งัวเลี้ยงกะซื้อขายกันสุมปูสุมปุ้ยครับ ซื้อแยกซื้อหยังไปทั่วครับ ราคากะบ่ไปหน้ามาหลังดอกพี่น้องเอ้ย ไคแหน่แต่งัวล้วนครับ เวียด ซื้อกะพอฟังอยู่ ใส่ล้วนๆ ครับพี่น้อง อ่ะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ทางสนามกุดเรือคำกะฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ